สวัสดีครับท่านผู้ติดตามชมช่องพระตระกูลเก่าทุกๆท่านครับ ผมไพฑูรย์นาคแท้มาพบกับท่านอีกครั้งใน อี พี เจ็ด วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องประเด็นการศึกษาที่ห้าการพัฒนาพิมพ์พระสมเด็จจากหลักฐานเชิงประจักษ์ซึ่ง อี พี นี้จะเป็นตอนแรกของประเด็นการศึกษาที่ห้า จะมีเนื้อหาบางส่วนเกี่ยวเนื่องกับ อี พี ก่อนๆหากท่านใดยังไม่ได้ชมขอแนะนำให้หาโอกาสไปชมนะครับ อี พี นี้ก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าการแบ่งยุคของการพัฒนาพิมพ์พระโดยแบ่งตามหลักฐานเชิงประจักษ์จากพระสมเด็จส่วนตัวที่เก็บสะสมรวบรวมไว้เพื่อการศึกษาโดยยึดหลักการต้องมีตัวอย่างประกอบไม่น้อยกว่าสามตัวอย่างในแต่ละยุค ร่วมกับองค์ความรู้เรื่องแคลเซียมคาร์บอเนตที่นำเสนอไปใน อี พี สาม สี่ ห้า และ หก ซึ่งเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับหากท่านผู้ใดมีความเห็นเป็นอย่างอื่นก็ไม่ว่ากันถือเสียว่าเป็นข้อมูลไว้พิจารณานะครับโดยผมขอแบ่งเป็นเจ็ดยุคตามความโดดเด่นของแบบพิมพ์และใน อี พี เจ็ด จะพูดถึงยุคที่หนึ่ง ยุคที่สอง และยุคที่สามนะครับ ยุคที่หนึ่งเป็นยุคเริ่มต้นเป็นแม่พิมพ์ช่างชาวบ้านช่วยท่านแกะบล็อกแม่พิมพ์ตามจินตนาการของท่านสมเด็จโตลักษณะสี่เหลี่ยมชิ้นฟักด้านล่างกว้างกว่าด้านบนพองามองค์พระนั่งอยู่บนฐานสามชั้นในกรอบซุ้มแก้วที่มีส่วนบนโค้งเล็กน้อยยังไม่มีการตัดขอบพระบิดเบี้ยวช่วงกลางองค์ด้านซ้ายเกือบทุกองค์เหตุน่าจะเกิดจากการแกะดึงพระออกจากแม่พิมพ์เพราะความมีอายุนานคราบแคลไซต์จึงหลุดล่อนคงเหลือให้สังเกตเห็นได้บ้างตามซอกรักแร้หรือในส่วนที่ลึกของพระ ดูจากรูปนะครับบ่าด้านขวา ขององค์พระจะต่ำกว่าบ่าด้านซ้ายขององค์พระความกว้างของหัวไหล่จากซอกรักแร้ขึ้นไปถึงบ่าเนี่ยทางด้านขวาองค์พระจะกว้างกว่าทางด้านซ้ายเจตนาคือต้องการแสดงให้เห็นว่าพระห่มจีวรเฉียงจาก บ่าซ้ายลงมาใต้ซอกรักแร้ของไหล่ขวาแล้วก็พันลูกบวบพาดผ่านหัวไหล่ด้านซ้ายจึงทำให้ไหล่ซ้ายดูสูงกว่าไหล่ขวา การลงรักเพื่อรักษาเนื้อพระมีมาตั้งแต่ยุคแรกๆเพราะว่า รักทำหน้าที่เคลือบป้องกันและรักษาเนื้อพระภายในไม่ให้เกิดการสึกกร่อนได้โดยง่ายหรือเพื่อความสวยงามก็ยังไม่แน่ชัดจะด้วยความบังเอิญหรือเพราะมีองค์ความรู้จากผู้รู้ก็ยังสรุปไม่ได้รักทำหน้าที่เคลือบผิวพระไม่ให้สัมผัสกับอากาศได้โดยตรงจึงช่วยชะลอการกัดกร่อนเนื้อพระให้ยาวนานมากขึ้น ในยุคที่หนึ่งนี้คาดว่าจะใช้น้ำตาลโตนดเคี่ยวตามสูตรปูนปั้นโบราณที่มาก่อสร้างพระราชวังวัดวาอารามในสมัยนั้นอุณหภูมิภายในเนื้อพระจะสูงกว่าอุณหภูมิภายนอกเนื้อพระเพราะมีการระบายอากาศที่ดีกว่าร่วมกับปฏิกิริยาคายน้ำในรูพุนทำให้น้ำตาลเคี่ยวภายในเนื้อพระถูกผลักดันออกตามรูพุนและรอยแตกร้าวออกมาสู่ผิวภายนอกของพระซึมแพร่กระจายอยู่บนผิวพระต่อมาผิวส่วนนอกขององค์พระถูกทำลายและไหลออกจากบริเวณพื้นที่สูง ลงไปทับถมในที่ต่ำจึงทำให้บริเวณพื้นที่สูงมีชั้นของแคลเซียมคาร์บอเนตและน้ำตาลเคี่ยวบางกว่าทำให้เห็นเนื้อพระภายในที่มีสีสว่างกว่าพื้นที่ต่ำที่มีความหนาของชั้นแคลไซต์ ที่อมชั้นของน้ำตาลเคี่ยวหลายชั้นจึงมีสีเข้มกว่าเช่นเดียวกันกับหลังพระเมื่อแคลไซต์เดิมถูกทำลายด้วยกรดคาร์บอนิกกลายเป็นแคลเซียมไบคาร์บอเนตก็จะเกิดการไหลเคลื่อนที่ปรับเกลี่ยกับบริเวณข้างเคียงตามแรงโน้มถ่วงแต่ก็ยังมีความข้นเหลวพอที่จะไม่หยดหลุดออกจากผิวพระทำให้ส่วนที่เป็นหลุมเป็นบ่อด้านหลังพระมีชั้นแคลไซต์ที่หนาจึงมีสีเข้มกว่าบริเวณพื้นที่ที่สัมผัสกับแผ่นพื้นที่วางพระทับอยู่เพราะแคลไซต์จะไหลออกไปยึดติดกับแผ่นพื้นที่รองรับพระจึงทำให้ส่วนนี้มีชั้นแคลไซต์บางๆหลงเหลืออยู่จึงมีสีสว่างกว่าทั้งนี้สีทึบในพื้นที่ต่ำและสีสว่างในที่สูงบนผิวพระสมเด็จอาจจะสลับไปมาได้ขึ้นอยู่กับสีของมวลสารภายในของเนื้อพระว่าจะออกเป็นสีเฉดไหน ยุคที่สองเริ่มมีพิมพ์พระขนาดใหญ่และก็มีหลากหลายแม่พิมพ์มากขึ้นซุ้มครอบแก้วโค้งสมดุลสวยงามน่าจะเป็นช่างฝีมือเช่นช่างสิบหมู่เข้ามาช่วยในการแกะแม่พิมพ์องค์พระและเส้นสายก็ยังเป็นเส้นเรียวเล็กเป็นหลักกระนั้นก็มีความพยายามที่จะแกะบล็อกแม่พิมพ์ที่มีองค์พระและเส้นสายหนามากขึ้นก็มีให้เห็นจำนวนพิมพ์พระยังไม่มากและส่วนใหญ่จะมีขนาดกระทัดรัดการแต่งขอบข้างยังไม่เรียบร้อยความปราณีตมีมากขึ้นกว่ายุคที่หนึ่งเปลือกแคลไซต์ที่มีความหนาและหลุดล่อนตามกาลเวลายังปรากฏให้เห็นโดยทั่วไป จากนั้นก็ขยับแกะบล็อกแม่พิมพ์ให้มีทรวดทรงองค์เอวหรือเส้นหนามากขึ้นรูปองค์พระดูสวยงามมากขึ้นเช่นพิมพ์ฐานคู่ มีความพยายามที่จะทดลองแกะแม่พิมพ์ที่มีเส้นสายหนามากกว่าพิมพ์ฐานคู่เช่นพิมพ์ฐานแซม เช่นเดียวกันองค์นี้ก็ยังเป็นพิมพ์ฐานแซมมีทรวดทรงองค์พระและก็เส้นซุ้มเริ่มสมมาตรและสวยงามมากขึ้นพิมพ์ฐานแซมก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งยุคสุดท้ายคือยุคยุคพิมพ์นิยมก็จะเห็นว่ามีความใกล้เคียงกับยุคเริ่มต้นที่มีการพัฒนาขึ้นมา ต่อมาก็เริ่มที่จะมีการแกะบล็อกที่มีความหนาทึบของเส้นสายต่างๆรวมทั้งองค์พระเส้นซุ้มครอบแก้วก็มีลักษณะสมมาตรมากขึ้นแต่ก็ยังมีขนาดกระทัดรัดอยู่อย่างเช่นพิมพ์ทรงเจดีย์ เช่นเดียวกันกับองค์ที่แล้วพิมพ์ทรงเจดีย์เป็นพระที่มีลักษณะที่ทึบตันมากขึ้นเส้นซุ้มกรอบซุ้มเรือนแก้วก็มีลักษณะสมมาตรมากขึ้นแต่ก็ยังเป็นองค์พระที่มีขนาดกระทัดรัดอยู่ เช่นเดียวกันกับพิมพ์เจดีโยอาจจะเกิดจากการแกะผิดพลาดเลยแต่งให้เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์เพราะสมเด็จโตท่านเป็นคนประหยัดดังนั้นทุกอย่างที่ดำเนินการแล้วท่านเห็นว่าเป็นมงคลทั้งหมดท่านก็เลยไม่ให้ทิ้งหรือท่านอาจจะจงใจทำมาให้เป็นปริศนาธรรมอย่างไรก็สุดที่จะคาดเดาครับ การพัฒนาพิมพ์พระในยุคที่สาม ยุคนี้จะมีการสร้างแม่บล็อกพิมพ์พระจำนวนหลายแม่พิมพ์มากขึ้นลักษณะองค์พระและเส้นสายจะมีลักษณะทึบตันมากขึ้นครอบซุ้มแก้วก็สมมาตรมากขึ้นเหลืออย่างเดียวคือการตัดขอบข้างที่ยังดูไม่เรียบร้อย เป็นพิมพ์สังกติมีหู เป็นพิมพ์วัดระฆังซึ่งมีมาแต่ยุคแรกๆส่วนใหญ่จะพบในกรุบางขุนพรหมเพราะท่านระดมพิมพ์พระวัดระฆังทุกยุคมาช่วยพิมพ์พระสมเด็จบางขุนพรหมเนื่องจากเกรงว่าจะไม่แล้วเสร็จก่อนท่านมรณภาพ พิมพ์สมเด็จเจ็ดชั้นหูบายศรีซึ่งเป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์ของสมเด็จวัดระฆังที่นำไปใช้สร้างสมเด็จวัดเกศชโยซึ่งมีการพัฒนาในเรื่องของความชัดเจนความสมมาตรและการตัดขอบข้างกว่าจะถึงยุคสุดท้าย พิมพ์ฐานแซมก็เป็นพิมพ์เก่าแก่ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องยุคที่สามนี้พัฒนาองค์พระครอบซุ้มแก้วฐานพระดูเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแต่การตัดขอบข้างยังไม่ดีต้องพัฒนาอีกมากเมื่อเทียบกับยุคสุดท้ายคือยุคพิมพ์นิยม พิมพ์ใหญ่อกกระบอกเพิ่งปรากฏเห็นในยุคนี้องค์พระสวยงามแต่ครอบซุ้มแก้วการตัดขอบข้างยังต้องพัฒนาเมื่อเทียบกับยุคพิมพ์นิยม พิมพ์เส้นด้ายก็เป็นพิมพ์ที่ได้รับการยอมรับทั้งที่ไม่มีการพัฒนาพิมพ์ทรงนอกจากความคมชัดและการตัดขอบข้างจนถึงยุคสุดท้าย เช่นเดียวกันกับพิมพ์ทรงเจดีย์ที่ได้รับการยอมรับทั้งที่ไม่มีการพัฒนาพิมพ์ทรงนอกจากความคมชัดและการตัดขอบข้างจนถึงยุคสุดท้าย พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มหรือองค์ลุงพุทธก็ได้เริ่มปรากฏพบเห็นในยุคนี้เป็นพระที่มีสัดส่วนสวยงามซึ่งมีการพัฒนาไปมากพอสมควรเมื่อเทียบกับยุคสุดท้าย พิมพ์ใหญ่หลวงศิษย์ก็เริ่มปรากฏให้เห็นในยุคนี้ซึ่งแสดงว่าหลวงสิทธิการโยธารักษ์เริ่มเข้ามามีบทบาทในการแกะแม่พิมพ์ในช่วงยุคที่สามนี้ พิมพ์ใหญ่พระแก้วขาวหูข้างเดียวก็ได้ปรากฏพบเห็นในยุคที่สามนี้และมีการพัฒนาอีกมากจนถึงยุคสุดท้ายเป็นพิมพ์ที่มีลักษณะความคมชัดและสวยงามมาก พิมพ์อกครุฑก็ปรากฏให้เห็นในยุคนี้เช่นกัน ถือเป็นพิมพ์เก่าแก่ที่แทบจะไม่มีการปรับปรุงอีกเลยเมื่อเทียบกับยุคสุดท้าย ส่วนพิมพ์เจดีโยก็ได้รับการปรับแต่งให้ดูดีขึ้นจากยุคที่สอง เป็นอีกแม่พิมพ์ที่ยังคงได้รับการพัฒนามาจนถึงยุคพิมพ์นิยม ถึงตรงนี้ท่านคงพอจะมองออกนะครับว่าการพัฒนาแม่พิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ยุคที่หนึ่งที่เป็นเริ่มเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก มีครอบแก้วที่ยังดูออกเป็นเหลี่ยมๆ จากนั้นยุคที่สองเริ่มมีการพัฒนาพิมพ์พระเป็นขนาดกลาง แบบซุ้มโค้งดูสวยงาม แต่ยังคงจำกัดมีอยู่ไม่กี่พิมพ์ องค์พระและฐานเป็นเส้นไม่หนามาก เช่น พิมพ์เส้นด้าย พิมพ์ฐานแซม และพิมพ์ทรงเจดีย์ส่วนในยุคที่สามได้รับการพัฒนาแม่พิมพ์จำนวนหลายแม่พิมพ์ มีทั้งพระขนาดกลางและขนาดใหญ่ แต่ยังคงดูไม่ประณีตทั้งองค์พระเส้นซุ้มและการตัดขอบข้าง ในตอนต่อไปเราคงจะต้องพูดถึงเรื่องการพัฒนาพิมพ์พระสมเด็จกันอีกตอนนะครับ เป็นพระยุคที่สี่ที่รับเอาพิมพ์พระจากยุคที่สามไปพัฒนา และยุคที่ห้าเป็นยุคแห่งการสร้างแม่พิมพ์ รับรองว่าไม่เคยมีที่ใดจะเปิดเผยความรู้ในการดูพระสมเด็จลึกซึ้งขนาดนี้มาก่อน ชอบใจโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระที่ผมจะนำเสนอในโอกาสต่อๆไป ขอบคุณครับ